สวัสดีค่ะ วันนี้มากับ ซี และ Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบแปด สีเทาคันนี้ค่ะ จะบอกว่าคันนี้รถผู้บริหาร segment ระดับแบบว่า high-end นะคะทุกคน ราคาออกห้างป้ายแดงที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้ที่พี่สาวต้องการฝากข่าวโปรโมชั่นมาขายที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาททุกคน และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆตกเฉลี่ยวิ่งต่อกิโลเมตรต่อปีประมาณสองหมื่นโลเท่านั้นเอง ไปค่ะเดี๋ยวซีพาไปดูฟังก์ชันด้านนอกแล้วก็ด้านในของตัวรถกันว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ตามซีไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้า กระจังหน้ารถคันนี้เป็นโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ของ Toyota สวยงามมากๆจริงๆค่ะ มาถึงกระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว ส่วนล้อนะคะ อันนี้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด เป็นล้ออลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มาในส่วนของภายในของตัวรถนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเรียบหรูพอสมควร พวงมาลัยนะคะ เป็นสามก้านแบบมัลติฟังก์ชันนะทุกคน แล้วก็มีเกียร์หกสปีด ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ ส่วนประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ control การเปิดปิดทั้งสี่บานของกระจกนะคะ ส่วนด้านในเป็นเบาะหนังสีส้มสวยงามมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางมาพร้อมกับปุ่มดันหลังด้วยนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่อนข้างจะกว้างและสะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคน มาในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ ตำแหน่งค่ะ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ ติดต่อซีได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก สอง สาม เจ็ด ศูนย์ หรือว่าฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ